ขนมต้องเด็ด
อืม
ขนมต้องดี ขนมต้องเลิศ
ยุโรปจริงๆไม่ห่วงของ
อืม
รสชาติดี อืม
ลืมมาก
นุ่ม อืม อร่อยเลยครับ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ
สวัสดีครับ
ก็อยู่กับแขกรับเชิญนะฮะ งานละเอียดงานดีงานพรีเมียมของเรานะฮะ
สวัสดีครับ ไทยครับ
นะ อยู่กับพี่ไทยนะฮะ เราพาพี่ไทยไปกินแบบครัวโอวีกันมาใช่ไหมและทีเนี้ยตั้งแต่วันนั้นเราก็ได้คุยว่าเนี่ยมีโอกาสอยากพาพี่ไทยมาตระเวนแบบคาเฟ่ในย่านอารี แต่คำว่าคาเฟ่ในความหมายไบรอันคือ ขนมต้องเด็ด
อืม
ขนมต้องดี ขนมต้องเลิศ ปัจจุบันคาเฟ่จะขายบรรยากาศเยอะก็จริง
แน่นอน
แต่ว่าขนมต้องเด็ดต้องดีต้องเลิศเนาะก็เลยจดมาให้พี่ไทยจุกๆมาห้าหกร้าน จะไหวยังไงเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ร้านแรกดูบรรยากาศเดส่วนหลังบ้านสุดๆ ชิลสุดๆเลยช่วงนี้อากาศหน้าหนาวเนาะอยู่ใต้ร่มไม้กำลังดีมาก
ใช่
ร้านนี้มันอยู่ติดทางพหลโยธินซอยห้าแล้ว แล้วเธอเข้าใจป่ะว่าถ้าเกิดขับรถมาเนาะทางเข้าจะพอดีคันรถ
อืมแคบมาก
แล้วก็หน้าร้านจอดได้เพียงแค่ สาม คันเท่านั้นนะครับ ร้านนี้เคยได้เห็นวิวนานแล้วก็สุอยากมาจนวันนี้ได้มาแล้วฮะร้านชื่อว่า Landhaus Bakery ซึ่งแบบเขาเข้าปุ๊บเนาะพี่ไทยเนาะละลานตามาก ขนมก็คือเหมือนเราไปเดินยุโรป
ถูกต้อง คือบรรยากาศเหมือนอยู่ยุโรป
เป็นบ้านสองชั้นเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบ cozy cozy เนาะแล้วก็มีหลังบ้านแล้วขนมทุกอย่างก็คือ homemade หมด
อืม
ก็คือเหมือนแบบไปเดินยุโรปจริงอะเพราะมีแบบตัวอะไรเด็ดคือ sourdough เนาะแต่ว่าถ้าใครสั่ง sourdough ก้อนใหญ่มากินก็คงไม่ไหวเนาะเราก็เลยจะสั่งแบบมินิมารวมถึงขนมอื่นๆที่เขาขายเนี่ยก็จะมีความยุโรปอะมีแบบครัวซอง rye bread ciabatta คือตระกูลขนมปังยุโรป ใครชอบขนมยุโรปควรมาที่นี่จริงๆเนาะเราสั่งกันไปละ สาม อย่างนะฮะ ก็ประกอบไปด้วยเขาเรียกว่าเป็น spelt sourdough roll นะคือเป็นชิ้นเล็กๆ มาลองชิมว่าเออ sourdough เขาเป็นยังไงเนาะแล้วก็ที่สั่งมาอีก สอง อย่างเมื่อกี้คือไทยไปเห็นนะคือเหมือนว่าเป็นขนมปังที่มีแบบเหมือนน้ำตาล crumble อะไรเงี้ยชื่อว่าแบบลืมชื่ออีกแล้วอ่ะเดี๋ยวขึ้นชื่อตรงนี้แล้วกันเนาะเออแบบ streusel สักอย่าง
สตรูเดลป่ะ
มันไม่ strudel มัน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 
ไม่ใช่สตรูเดล สเตอร์เซลสเตอร์สเตอร์เซลสักอย่าง
streusel streusel ใช่ แล้วก็กำลังหยิบๆอยู่อ่ะ ตาลก็เหลือบไปเห็นว่าเขาเอา Apple Strudel มาวาง
Apple Strudel ใช่เราสั่ง Apple Strudel อีกอย่าง
ฉันชี้เลย เอาอันนี้มาลอง พอ Apple Strudel คือเป็นขนมของออสเตรีย
อืม
ซึ่งแบบอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะยังไง ได้เดี๋ยวรอขนมมาอีกสักครู่ครับ ขนมเรามาแล้วนะพี่ไทยเนาะ
มาแล้วครับ
เริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันเอาตัวนี้เป็น sourdough เป็นแป้ง spelt ตอนที่ตัดก็คือรู้เลยว่าเปลือกแข็งแล้วก็เนื้อแน่นมากยุโรปสุดๆกลิ่น sourdough ชัดเจน ความแป้งหมัก
อืม ดี กินกับเนย
ถ้าลงเนยคือรสเนาะ
ดี
แต่คนไทยต้องเป็นคนที่ชอบกินแบบเนี้ยเพราะเนื้อมันแบบ ตึ๊บ
จะกินกับซุปก็ได้ครับอันเนี้ย
เออใช่ คือเปลือกแข็งเนื้อตึ๊บแบบต้องแบบคนไทยที่ชอบแนวนี้จริงๆอ่ะ
อืม
ไปยุโรปที่แท้มากมาถึงตัวหวานที่เขาแนะนำแล้วพี่ไทยสนใจก็คือ streusel เกิดมาไม่เคยเห็นไม่เคยกินกันเนาะมันจะยัง
เดาไม่ถูกว่ามันจะเป็นยังไงเนื้อเนื้อไทยเนื้อเค้กผสมขนมปัง
อ่ะ เออแล้วมีแบบ crumble ข้างบนที่มีสตรอเบอรี่ข้างบนด้วยเผื่อมันจะมาตัดรสเนาะดี ไม่เคยกินที่ไหนจริงว่ะ
มีความเลมอน lemon curd
อืม
ใส่ icing
น้ำตาลจริงอืม
แล้วก็แยมสตรอเบอรี่ครับ ส่วนเนื้อเนี่ยก็อย่างที่เดาว่า มันจะไม่เหมือนเค้กแล้วก็ไม่เหมือนขนมปังมันจะเหมือนกึ่งกึ่ง
เออ กึ่งจริง เฮ้ยอย่างนี้อร่อยอันนี้กินง่ายกว่า
อันเนี้ยกินกับชา afternoon tea
กินง่ายกว่า spelt แน่นอนเธอช่วยทำใช่ต้องใส่หวาน มาถึงท้ายสุดฮะไปออสเตรียต้องกิน apple strudel ก็มีความแอปเปิลผัดใส่ลูกเกดแล้วก็ห่อด้วยแป้ง phyllo
นี่นี่นะครับ
อ้าวไทยแอปเปิลมาหน่อยเหอะรู้สึกเหมือนมีลูกเกดปะ
ขอบคุณครับ
อืม
กินในคำเดียวเลยนะครับ
อืมเนี่ยลองบ้าง apple strudel
อืม
คนไม่ชอบหวานต้องชอบเพราะมันเปรี้ยว
พวกนี้เขาใช้พวก crab apple อะไรนะแอปเปิลที่แบบกินเปล่าๆไม่อร่อยอะเอามาทำเป็นของหวานอย่างเงี้ยคือมาใส่เติมน้ำตาลเติมอะไรมันจะยังมีความ เปรี้ยวความเฟื่อนนิดๆนะซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของ
อืม
แอปเปิลมันเหมือนกินแอปเปิลพายที่มันไม่มีไม่มีขอบไม่มีข้างล่าง
อืมอืมอืม
ไม่มีฐานข้างล่างคือไอ้ข้างบนเนี่ยมันจะบางๆเลยแล้วเราก็จะได้แต่รสชาติของ ของไส้
อืมอืมเท่าที่เทียบกับที่เคยที่ออสเตรียเนาะ เท่าที่ออสเตรียทำอ่ะ จะหวานนำกว่านี้
อันนี้ไม่หวานเท่าไหร่
อันนี้ออกแนวในรสชาติแอปเปิลอ่ะมีความเปรี้ยวนำ
ได้ รสชาติแอปเปิลเปรี้ยวๆเลย
เปรี้ยวนำคือเหมือนใส่น้ำตาลเพื่อแค่ลดความเปรี้ยวให้มันทอนลงให้มันกินง่ายขึ้นแล้วก็ ตอนดมอ่ะ cinnamon มีนะแต่พอกินเข้าปากแล้วอ่ะ ไม่ค่อยรุนแรงเหมือนที่
ไม่รุนแรง
เหมือนที่ออสเตรียแล้วก็ตัวแป้ง phyllo เนี่ยส่วนตัวนะถ้าเป็นที่ออสเตรียแป้ง phyllo จะมีความแบบ เหมือนเนยเนยหนักกว่านี้อันนี้เขากลัวคนไทยจะเลี่ยนมั้ง ก็เลยตัวแป้ง phyllo ก็อาจจะแบบไม่ได้ ไม่ได้เนยเท่าไหร่ เริ่มร้านแรกไหมฮะขนมปังสไตล์ยุโรป
ยุโรปจริงๆมีความ authentic คืออันนี้เป็นแค่ไม่ไม่กี่ชิ้นที่เราเลือกมาแล้วจริงๆอ่ะ
อืม
ที่ร้านเขาอบใหม่ๆอ่ะมีหลากหลายมากมันแล้วแต่คนชอบ
หลายสิบ หลายสิบ
เป็นของคาวของหวานแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนคือพวกเนี้ยเขาทำมาดีจริงๆแล้วตัวเลือกเยอะมากร้านนี้แต่ว่าดี
ใช่เรา เรารู้สึกว่าต้องคนที่ชอบขนมปังยุโรปเปิดใจขนมปังยุโรปที่มีความ authentic อ่ะที่ไม่ใช่แบบ ขนมปังหวานขนมปังแบบเนื้อเบาแบบที่คนไทยชอบกินจะไม่ให้แบบนั้นเลย เนาะแต่ถ้าเกิดให้ฉันเลือก ฉันเลือกสเตอร์เซลเพราะว่าเป็นสายหวานไงกินง่ายสุดอะไรเงี้ย
กินง่าย
แล้วพี่ไทยเลือกอะไร
เลือกตัวนี้เหมือนกัน
เหมือนกันจะป้ารู้สึกมันแบบ
เหมือนกัน
เข้าถึงง่ายเพราะว่า ฉันเป็นสายหวานไง Apple Strudel อาจจะว่าเออแอปเปิลจัดหน่อยถ้าใครไม่ชอบหวานจะชอบส่วนส่วนตัวนี้อร่อยไหมตัวนี้อร่อยนะแต่ก็คือแบบเติบนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ นี่คือร้านแรกครับ Landhaus Bakery เดี๋ยวเราไปร้านไหนต่อไปติดตามกันฮะ ร้านที่สองแล้วครับพี่ไทยครับ
ครับ
อยู่ร้านชื่อว่า Morsel
morsel
นะครับก็อยู่ตรงปากซอยอารีสัมพันธ์เจ็ดฮะก็ต้องขอบอกก่อนว่าเรามาถ่ายช่วงคริสต์มาสแต่กว่าจะ on air นั้นหลังจากคริสต์มาสไปแล้ว สองสาม เดือนไม่เป็นไรเนาะก็จะมีเมนูคริสต์มาสอยู่บ้างอันเริ่มจากนี่เขาว่าเด็ดของเขาคือ timbering จ้ะถ้าถามว่าไส้ไหนเด็ดเขาก็แนะนำมาก็สุดท้ายก็พี่ไทยเลือกเนาะตามใจผู้ชายเนาะก็เป็นนูเทลล่าอัลมอนด์เดี๋ยวมาลองดูพี่ไทย ว่ามันจะเป็นยังไง
แป้งครัวซองที่เอามาทำเป็นใช่
ทำเป็นก้อนกลม ก้อนแบบเหมือนกงล้อ
อ่า
เดี๋ยวนะโอ้โห
เปิดอู้ดู texture ข้างใน
เดี๋ยวนะ เฮ้ยไส้เยอะอยู่นะ
ใช่
ปกติบางที่ไส้มันจะน้อยๆนะนี่แล้วไส้ดูความแบบ
ชิ้นอันนี้เป็นไซส์ L เนาะเขาบอกว่าเขามีไซส์ S กับ L
แต่เขาว่า L คุ้มกว่าเราก็
ใช่ราคาต่างกันไม่มาก
อภิธายอันนี้ไป เพราะว่ามันมีนูเทลล่าเยอะ
นะครับ
นูเทลล่าดูจุกๆอยู่นะแล้วก็ดูเป็นนูเทลล่าแท้ด้วย คือมันดูแบบเข้มข้นอะ texture ข้นๆอะ
อ่ากินแล้วนะครับ
ได้เลยพี่ไทยเอาไปก่อนเลย เป็นไงครับ แต่หอมนูเทลล่ามาก
อืม
คืออยู่นี้ก็หอมนูเทลล่ามาก อือหือ
เป็นแป้งครัวซองที่ถูกต้อง
อืม
เป็นชั้นๆกรอบนอกนุ่มใน
อืม
แล้วก็ให้นูเทลล่าแบบไม่ห่วงของ
นูเทลล่าจุกมากนูเทลล่าคือใช่มาก ต้องบอกก่อนว่า ใคร ไม่ชอบของหวานนูเทลล่า ต้องทำใจว่าเขาใช้นูเทลล่าแบบแทบจะล้วนๆเลย แต่รู้สึกว่ามันหวานแหละแต่พอไหมคิดว่าไม่นะ ถ้าพออยู่ด้วยกันแล้วมันกำลังดีเป็น timbering ที่อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อือหือพอกินชิ้นนี้เหมือนมันนูเทลล่าน้อยหน่อยนะแต่เรื่องความหอมเนยอวนๆข้างในนิดนึงด้วย
เนาะตัวแป้งครัวซอง
อืมเฮ้ยทำมะเร็งเป็นทำมะเร็งที่ดีเลย
สมก็เป็นเมนูแนะนำเนาะว่ามาร้านนี้ต้องสั่ง timbering กิน ถ้าใครไม่ชอบนูเทลล่าเขาก็มีหน้าให้เลือกหลากหลายนะ
อืม
หน้านมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มีมัทฉะคาราเมลสารพัด
ใช่ มีเป็นอ่า charcoal แป้ง charcoal ก็มี
โอ้ด้วย
อันนี้เป็นแป้งแบบ
ระหว่างนี้ฉันขอดื่มมัทฉะน้ำส้มโซดากันก่อน
hot chocolate นะครับ แล้วก็มีมัชเมลโล่ด้วย
ใช่
อืม เป็น hot chocolate ที่ไม่หวาน เหมาะกับการกินคู่กับของหวานนะครับ
อืม
แต่รสชาติเข้มข้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเอาอ่า
มัชเมลโล่ไปจุ่ม
มัชเมลโล่จุ่มลงไปให้มันเริ่มละลายเนาะเผื่อรสชาติจะได้หวานขึ้น
อือหือส่วนฉันนะ เลือกมัทฉะน้ำส้มโซดา คิดว่าเป็นการเลือกที่ถูกต้อง ถูกใจถูกทุกประการที่ต้องการแบบความสดชื่นในยามบ่ายมีครบ รสมัทฉะมาขมไม่มาก น้ำส้มสดสดชื่น แล้วโซดาเนี่ย ไม่ได้ใส่เยอะเกินไปจนมันซ่าแย่งซีนด้วย คือมันกำลังดีหมดเลยเฮ้ยนี่เลิศร้านที่สามแล้วนะครับ
ครับร้านที่สาม
เข้ามาที่อารีสัมพันธ์สิบร้านนี้ไทยเคยมาแล้ว
ใช่ครับ
ไทยก็บอกว่าดี
มีทั้งกาแฟแล้วก็ของหวานนี่ครับ
กาแฟของพี่ไทยสั่งไปเลยนะ
อันนี้เป็นอ่า filter coffee นะครับ เป็น drip เย็น นี่เป็นกาแฟกาแฟเอธิโอเปีย
อันนี้ต้องใช้เวลารอนะ
ใช่ กาแฟ drip เนี่ยเขาต้องใช้เวลาทำ
เออ
ส่วนอันนี้คือ
เอิร์ลเกรย์ยูสุสั่งหวานน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนแรกตอนมาเสิร์ฟนะฉันบอกใช้ว่าทำไมมันไม่เขียววะ
อืม
ปรากฏว่าลืมตัวตัวเองสั่งเอิร์ลเกรย์ไปง่ายจริงๆเลยเนาะ เมื่อกี้ชิมแล้วพอสั่งหวานน้อยก็คือหวานน้อยจริงๆ แล้วก็เป็นร้านเอิร์ลเกรย์ที่เอิร์ลเกรย์กลิ่น spice กลิ่นแบบเบอร์กามอตอะไรเงี้ยกลิ่นแบบความเอิร์ลเกรย์ชัดเจนมากบางร้านเหมือนพอเขาใส่แบบน้ำผลไม้เยอะอะไรเยอะความชาก็จะประมาณอันนี้ชาชัดแล้วก็มีหอมยูสุเล็กน้อยไม่ได้เยอะ
อืม
สดชื่นอีกแล้ว
สดชื่น
ขนมที่เนี่ยเยอะกว่าที่คิด มีทั้งเค้กคุกกี้
ใช่
ขนมปังและแต่ละตัวมันทำมาใน feel แบบ homemade homemade เนาะหน้าตาดูแบบ simple simple แต่สั่งมาสองอย่างครับ ก็คืออย่างแรกทุกคนต้องมาต้องกินคือเค้กแครอทอ่ะ
เป็น recommend ของร้านนี้ เขาเสิร์ฟมาในกล่องแบบนี้เนาะ
ฟอย
แล้วก็โรยพิสตาชิโอ
พิสตาชิโอเป็นไงครับ
เนื้อแน่น
อืม
รสชาติดี
ที่ว่าเป็นเค้กแครอทสายละมุนคือถ้าเป็นสายแบบคุณยายฝรั่งทำแบบ มันจะมีความแบบใส่ถั่วเยอะๆ แล้วก็มีความแบบเออร่วนๆกว่านี้ แต่นี่มันแบบกำลังดีอ่ะสายละมุนอ่ะ อร่อย
ไม่หวานมาก แล้วก็
จริงๆ frosting ก็ดีข้างบนอ่ะ
frosting อ่ะ เออพอพอกินกินให้ครบทั้ง frosting แล้วก็เนื้อแครอทข้างล่าง carrotcake ข้างล่าง
frosting ก็กำลังดีแบบ
เข้ากันเลย
ไม่หวานไปไม่เปรี้ยวไป เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำให้มาลองกินเค้กแครอทนะอร่อยเลย จริงๆนะ
มันจะยังมีแบบผลไม้แห้งใช่ไหม
อืม นิดนึงมี spice
ที่มันจะใส่ มี spice มีอะไรแบบเป็นชิ้นๆอยู่เวลากินอ่ะมันจะได้ texture ของ พวกนี้เข้ามา
อืมแต่มันอาจจะไม่ได้แบบหยาบมากเหมือนแบบคุณยายฝรั่งทำเนาะ แต่เนี้ยเป็นแบบกินง่ายละมุน อันเนี้ย เห็นสีแล้วอะ นอกจากความน่ากินแล้วอะมันเหมือนดูกึ่ง
อืม
healthy ปะคือฟักทองกับมันม่วง pumpkin
ฟักทอง มันดูมีผักมันดูมีอะไร
เออมัน
กินทีละสี
ต้องกินเทสีละอ่ะ
อ่ะ
ฉันมันม่วงมาก่อนเนาะ
มันม่วงก่อน
อืม
อืม
มันม่วงที่แท้
เขาผสมมันม่วงเยอะมากคือกินเข้าไปแล้วคือเหมือนกินมันม่วงเลยแต่ว่าเนี่ยเค้กมันอะขอบมันกรอบเนาะ
อืม ใช่ใช่
แล้วมันก็หอมเนยมาก
อืม
ฟักทองก็อร่อยครับ
แน่นอนที่เขาเอามันม่วงฟักทองบดไปในเนื้อเนื้อแป้งแล้วอะก็มีเป็นชิ้นๆให้เรากินด้วย
แล้วเป็นเค้กที่กินแล้วแบบกินได้เรื่อยๆเลยนะไม่
อร่อย
ไม่ไม่กระหายน้ำไม่แห้งคือมันชุ่ม
คือมันชุ่มด้วยความแบบการใส่ เนื้อฟักทองเนื้อมันม่วงลงไปมันอาจจะเพิ่ม texture ให้มีความแบบ ชุ่มขึ้นปะแบบเหนียวเหนียวขึ้นอ่ะ
อืม
อืม
เหมาะกับคนที่ ไม่ชอบกินเค้กที่หวานมากเนาะอันนี้คือมันไม่ได้เสิร์ฟมากับ frosting หรืออะไรเลย
คือพอชิมเนื้อชิมผิวอะมันยังครบกับความเป็นแบบ loaf cake อยู่เลยอะ
อืม
เฮ้ย เอาดีป้าชอบทั้งสองตัวเลยอะ
ประทับใจอันเนี้ยมันเป็นเมนูที่ถ้าสั่งมากินนะครับคือสามารถกินเปล่าๆได้อันเนี้ยคือรู้สึกว่ากินสักพักคือหวาน
เข้าใจ
หวานเลี่ยนเพราะว่า มัน frosting มันเยอะเนาะ
เข้าใจ
เนื้อมัน dense
เราว่ามันอร่อยทั้งคู่แต่ pumpkin potato มันหาที่อื่นไม่ได้เว้ยแบบเนี้ยที่เป็นทรงแบบรสชาติแบบเค้กแบบเนี้ยมันหาที่อื่นไม่ได้
อืม จริง
คืออาจจะเคยเจอขนมปังฟักทองเป็นขนมปังไปเลย ถูกปะหรือปังมันม่วงเลยแต่นี้มันมีความ เป็นเค้กใส่ฟักทองมันม่วงมันไม่เหมือน ไม่เหมือนที่ไหนจริงๆ
ๆไม่เหมือนที่ไหนจริง
เออ ร้านนี้มีขนมอีกหลายอย่างที่น่ากินมากถือว่าเป็น ร้านเด็ดในอารีอีกร้านหนึ่งครับ lilou and Laliart ครับ
ๆลาลีละ
ร้านที่สี่นะครับพี่ไทยยังไหวอยู่ไหมครับ
ครับ ยังไหวอยู่ครับ
ก็ร้านนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างจะแบบอารมณ์เอาบริเวณบ้านมาทำเป็นร้าน
อืม
ถ้าใครต้องการจอดรถก็โทรบอกทางร้านก่อนเดี๋ยวเขาจะจัดแจงหาที่จอดให้นะฮะร้านนี้ชื่อว่าร้านthitaya ต้องบอกก่อนว่ามีของคาวขายด้วยนะ แบบเป็นข้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยขนมเขาก็มีไม่ได้เยอะนะมีแค่สองสามอย่างแล้วก็ง่าย
ใช่ ใช่
ๆราคาก็สบายกระเป๋าด้วย
อืม
อย่างเนี้ยตัวที่เขาบอกว่าเป็นเด็ดเป็นต้นตำรับของแถวอารีเลยคือเค้กมะพร้าว แล้วฟอยล์แค่เนี้ยหกสิบห้าบาท
ราคาดี
เออ แล้วแล้วดูมันธรรมดาก็จริงนะ
อืม
แต่ว่าพอตอนที่แบบเปิดฝาขึ้นมา
หอมมาก
กลิ่นหอมมะพร้าวก็คือแบบ อ่ะ พี่ไทยชิ้นนี้ไปเลยนะ
ครับ
อ่ะ จะป้อนพี่ไทยก็เกรงใจไง
นี่ครับ
<laughs> นี่ลองดูซิว่าเป็นไง แต่รู้สึกได้เลยว่าแบบกลิ่นมะพร้าวคือลืมมาก อ่ะ พร้อมนะฮะ อืม
อืม นุ่ม
ตัวเค้กนุ่มเลย
อืม
อืมเค้กทั่วไปนะแต่ว่า จุดเด่นคือเนื้อนุ่มแล้วก็ หน้ามะพร้าวเขาก็คือแบบ มะพร้าวของจริงอ่ะ
มันมีความนุ่มฟู แล้วก็ตัว มะพร้าวเนี่ยคือหอม
มะพร้าวอ่อนไม่แข็งไม่กระด้างเลยอ่อนทุกเส้นฉันว่ามันเป็นเค้กที่แบบกินง่ายเก็ตง่ายอ่ะว่างี้เหอะ แล้วผู้ใหญ่น่าจะชอบ เค้กตรงเนี้ยใช่
สุดยอด
นะ ใครอยากอยากมาลองแบบ เค้กง่ายๆราคาดีๆ thitaya เลยจ้ะ ในที่สุดเราก็มาเติมหวานอารีที่ร้านสุดท้ายแล้วเย้ก็คือแบบว่าพี่ไทยบอกว่าสิ้นสุดสักที
ใช่ครับเอ วันนี้ห้าร้าน
แต่ว่าถือว่าทำเวลาได้ดีนะพอเริ่มต้นพาไทยไปยุโรปเนาะแล้วก็ขยับขยับขยับมาจนถึงร้านนี้สุดท้ายฮะ
ใช่
คาเฟ่สไตล์ไทย
ไทยมากๆร้านอาหารไทย
เข้ามาคือดอกไม้ช่ำ ก็คือที่ร้านทองย้อยคาเฟ่
ครับ
ชื่อคือไทยจัดๆมากซึ่งร้านนี้คือเจ้าของร้านที่คุณทองย้อยแล้วเขาก็คือเป็นคาเฟ่ขนมไทย
อืม
ขายขนมไทยแต่ถ้าเกิดขายขนมไทยเฉยๆไทยก็บอกพามาทำไม มันมีความ twist ใช่ที่เขาแบบเอ้ยมีการแบบกิมมิคตั้งชื่อรวมถึงขนมของเขา
มันมีลูกเล่นใช่ไหม อ่า
มันก็จะมีความแบบเอ้ย twist อย่างตัวเนี้ย สั่งไม่ไทยลองนะฮะมันคือ
เออ เค้ก
บัวลอยไข่หวาน
บัวลอยไข่หวานนะไข่แบบครึ่งลูกเลยนะครับ
คือไข่หวานมาเป็นแบบไข่เป็นไข่ต้มอย่างเงี้ยแล้วก็หลักการมันเหมือนชีสเค้กแหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากครีมชีสเป็นครีมกะทิให้เดานะอะไรเงี้ยแต่ขอโทษนะก่อนจะแบบ
อืม
แล้วก็เราสั่งเป็นแบบตระกูลแบบโซดามา
ใช่มันจะเสิร์ฟมาเป็น
นี่
นี่ครับเป็นชุด
แล้วก็มาเซตกับ
มากับ
กลีบลำดวนกระปุกกระปิกเริ่มจากเราขอดื่มน้ำก่อนนะ
กลีบลำดวน
อ่ะ
อ่า สดชื่น
เออสดชื่นจริงแล้วแบบ เราเจอโอเคแบบน้ำกระเจี๊ยบก็น้ำกระเจี๊ยบไปน้ำอัญชันชันไปไม่เคยจะใส่โซดาแบบนี้เนาะมันก็สดชื่นดี อ่ะกลีบลำดวนก็มีสองแบบคือเป็นกลีบลำดวนใบเตยกลีบลำดวนงาขี้ม่อน อ่ะชิมฮะ ชิมงาขี้ม่อนเนาะ คุกกี้แบบไทยคอนเทนต์ลืมแต่ไม่ลืมเกินไปนะบางเลย แต่อย่างที่ไทยรอคอยถึงเนี้ยฉันว่า
อืม
เราจะเริ่มตัดกันยังไงเนี่ย
ต้องตัดให้โดนไข่หวาน
เราต้องเอาไข่หวานออกไปก่อนขั้นแรกเพื่อให้ตัดง่ายขึ้น
ไม่หนึ่งคำ มีไข่หวานด้วย
ไม่ได้คือหนึ่งคำของจริงพี่ไทยขาดบัวลอยนะ
เดี๋ยวเอาตามทีหลัง
เอ็นดู ฉันขออนุญาตกิน ตัวเค้กบัวลอยอย่างเดียวก่อนนะไม่ค่อยหวาน
อืมอร่อยเลยครับ
อืม ให้คนติดภาพว่าขนมไทยอ่ะต้องหวาน แต่อันเนี้ยทำมากำลังดีมาก กะทิก็คือ หวานหวานหอมหอมเค็มเค็ม บัวลอยไม่แข็งด้วยนะ
อืม
ปกติกลัวว่า
บัวลอยเหมือนกินบัวลอยอ่ะ
คือบางทีแป้งขนมไทยเนี่ยพอมันไปผ่านความเย็นบางทีอ่ะ มันจะแข็ง
มันจะแข็ง
เหมือนเกติมลอดช่องอย่างนั้นแหละแต่เนี้ยไม่แข็งควบคุมอุณหภูมิกำลังดีแล้วตัวไข่หวานก็ feel เหมือนกินไข่ยางมะตูม ก็คือ โดนใจไหมครับ
โดนใจครับ
เฮ้ยรสชาติดีนะ กำลังถึงหน่อยครับ
สมกับเป็นเมนูแนะนำเขาแนะนำเมนูนี้กับอ่าเค้กมะพร้าวเนาะ
อืม เอาลูกตาล
มะพร้าวลูกตาลเออ
ตัวฐานเขาอะ มันอารมณ์เหมือนคุกกี้แต่ ไม่ได้ใส่เนยเยอะเกินไป ถ้าใส่เนยเยอะความนมเนยก็จะมาแย่งซีนจนมันไม่มีความเป็นเป็นขนมไทย แต่ที่เด็ดที่ชอบนะกะทิเขาว่าพอดีมาก texture รสชาติกลิ่นทุกอย่างแบบดีมากๆเลยวันนี้นะฮะพาพี่ไทยมาแบบตระเวนกินหวานย่านอารีทั้งหมดห้าร้านไปครับถือว่าถูกใจทุกร้านไหมฮะ
แต่ละร้านเนี้ยมี มีเมนู signature ของตัวเอง
มีเอกลักษณ์
มีเอกลักษณ์ด้วย
มีสไตล์แต่ละแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลย
ใช่ ย่านนี้อ่ะอืม
อย่าง เออ landhaus ก็คือ ยุโรปจ๋ามากแบบ
ยุโรป ใช่ คนที่ตามหา bakery ยุโรปนะอาจจะเคยไปเที่ยวแล้วชอบ bakery อะไรที่
อืม
เออหากินไม่ได้ที่ไทยเนี่ยลองมาหาร้านนี้ ก่อน
sourdough rye bread เนี้ย
ร้านนี้คือทำ bakery หลากหลายมาก
bakery ยุโรปถึงร้านที่สอง morsel จะเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ เราว่าแบบขนมเข้าถึงง่ายเครื่องดื่มเข้าถึงง่ายเข้าใจง่ายทุกคนรู้จักกันดี
ใช่ แล้วก็ไอ
ร้านสาม
เออไอ
timbering
timbering ที่เป็นแป้งครัวซองอ่ะอร่อยต้องไปกินต้องไปดู
เฮ้ย timbering ดีจริงมันไม่ใช่แบบเมียไม่ใช่มีเปล่าๆปลี้ๆอ่ะเขาบอกว่าเขาแนะนำคือดีจริง มาถึงร้านที่สาม อันนี้ลำเอียงส่วนตัว lilou และ laliart ไทยก็เคยมาแล้ว
ใช่ ชอบส่วนตัวอยู่แล้วร้านนี้
เรารู้สึกว่าขนมเขาอะ มันมี feel แบบว่าไม่ได้แต่งสวยมากออกแนว homemade เข้าใจง่ายเหมือนแบบอบกินที่บ้านแต่ว่ามีความ ละเลียดละเมียดตามชื่อร้านเขาอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ อ่ะเค้กแครอทก็อร่อยแต่อีตัวอีอีปังมันม่วงฟักทองน่ะคือแบบไม่เจอที่ไหนแล้วกับดี ร้านสี่ thitaya อันนี้เราว่าผู้ใหญ่น่าจะชอบเพราะเป็นเค้กที่ สบายกระเป๋าแล้วก็รสชาติกินง่าย
ใช่
คุ้นเคย
รสชาติดั้งเดิม มีความ
และ
simple แต่ว่าอร่อย
ใช่ และสุดท้ายที่นี่คือทองย้อย ก็ เรียกว่ามาได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งรุ่นเรา รุ่นเราก็มากินแบบเค้กบัวลอย twist หน่อย
ใช่ ใช่
รุ่นผู้ใหญ่ก็อยากกินขนมไทยอันไหนก็คือซื้อไปเลยจ้ะ
ครับ
เนาะก็ขอบคุณไทยมากนะครับ ที่สละเวลาวันนี้นะฮะมากับ Eat Around Bryan มาตะลุยกินหวาน ห้า ร้านในย่านอารี ซึ่งในอารีเนี่ยเนาะจะมีร้านหวานอีกเยอะมากหรือร้านของกินอีกเยอะมากตัวเนี้ยเราคัดมาเท่านี้หวังว่าจะถูกใจคุณไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ใครมีร้านไหนพิเศษหรือมาตามเราแล้วเราชอบไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok ครับ อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนแบบใครฝากตามกันด้วย อยากให้ไทยมาอีกหรืออย่างไร คอมเมนต์กันมา นี่คือวาพี่ไทยตรงนี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ